เวลาที่มีใครมาถามอะไรเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน งานที่เกี่ยวกับการให้บริการ หรือว่าคนอื่นๆ random เนี่ยทั่วไป หรือเวลาชาวต่างชาติมาถามเส้นทางเรานะคะ การที่เราตอบ I don't know เลยนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราดูแบบไม่มีเยื่อใย ไม่ใส่ใจ ไม่มีน้ำใจนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้จะตอบยังไงล่ะ ที่จะฟังให้ดูดีขึ้น แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ keep look สวยๆนะคะ ไปฟังกันเลยใน Learning English with ครูนิดค่ะ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการ การตอบคำถามลูกค้า หรือว่าการตอบคำถามเพื่อนร่วมงาน หรือใดๆก็ตามค่ะ เราสามารถพูดได้ว่า I'm not the best person to answer that แล้วก็จะตามด้วยประโยคสร้อยที่คล้ายๆกันค่ะสำหรับประโยคแรกนะคะ I'm not the best person to answer that, but I'll try to find out and I'll get back to you. I'm not the best person to answer that, but I'll try to find out and I'll get back to you. ประโยคนี้นะคะ แบ่งเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะว่า ฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดนัก I'm not the best person to answer that, but I'll try to find out. ตรงนี้ค่ะ เราเสนอตัวค่ะว่าเดี๋ยวฉันจะพยายามหาคำตอบให้นะ I'll try to find out นะคะคำว่า find out นะคะ มีความหมายว่าไปเสาะหาคำตอบนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายค่ะ I'll get back to you ตรงนี้ค่ะเป็นการให้สัญญิงสัญญาว่าเดี๋ยวตอบกลับไปนะเมื่อได้คำตอบแล้วนั่นเองค่ะ และต่อมาค่ะ I'm not the best person to answer that, but I'll look into that and I'll get back to you. อย่างประโยคนี้คล้ายๆกันกับประโยคที่สองนะคะว่าเออฉันไม่ใช่คนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดแต่ว่า I'll look into that ก็คือเดี๋ยวฉันจะไปหาคำตอบให้นะในเรื่องนั้นๆ ก็คือ look into คือไปค้นหาเพิ่มนะคะ and I'll get back to you และเดี๋ยวฉันจะติดต่อกลับไปหาคุณค่ะ และอันที่สามค่ะ I'm not the best person to answer that, but I'll double check and I'll get back to you. I'm not the best person to answer that, but I'll double check and I'll get back to you. สำหรับตรงนี้ก็คล้ายๆกันกับอัน สอง อันก่อนหน้านี้นะคะ คือเดี๋ยวขอเช็ค double check ก็คือขอเช็คดูอีกรอบหนึ่งก่อนว่าแบบเออคำตอบที่มีเนี่ยมันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวติดต่อกลับไปนั่นเองค่ะ ในอันต่อมาค่ะ ถ้าเราไม่ใช้ I'm not the best person to answer that เราสามารถพูดได้ว่า That's a good question. That's a good question. ในบางครั้งนะคะ ถ้าเราพูดแบบนี้นะคะ ต้องใช้โทนเสียงให้ถูกต้องด้วย น้ำเสียงจะต้องไม่แบบกวนเขานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราไม่อยากช่วยหรือไปกวนเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ประโยคได้ว่า That's a very good question หรือ That's a good question ก็ได้ค่ะ แล้วตามด้วยสร้อยอันเดิมค่ะ เช่น That's a good question. I'll try to find out and I'll get back to you เหมือนกันเลยค่ะว่า อืม เป็นคำถามที่ดี ว่าแต่เดี๋ยวขอฉันไปหาคำตอบก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนั่นเองค่ะ
That's a good question.
That's a good question.
และอันต่อมาค่ะ เวลาที่เรารู้ข้อมูลอะไรสักแบบประมาณหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เราแบบคิดว่ามันไม่น่าจะใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุด แต่ว่ารู้เท่านี้ค่ะ เราสามารถพูดได้ว่า as far as I know as far as I know สำหรับ as far as I know นะคะ แปลว่าเท่าที่ฉันรู้ เท่าที่ฉันทราบนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลที่เรารู้นะคะ เท่าที่มีตอนนี้ยกตัวอย่างเช่น as far as I know there are no Mexican restaurants around here. As far as I know there are no Mexican restaurants around here. เท่าที่ฉันทราบนะ ฉันว่ามันไม่มีร้านอาหารเม็กซิกันอยู่แถวนี้ เห็นไหมคะ คือไม่ได้เป็นข้อมูลที่confirm ชึบแต่ว่าเท่าเท่าที่ฉันรู้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราไปดูคำที่บอกว่า I don't know แบบไม่เป็นทางการบ้างค่ะ อันแรกนะคะ ถ้าเราไม่พูดว่า I don't know I have no idea I have no idea หรือ no idea แบบย่อๆก็ได้ค่ะว่า ฉันไม่รู้นะคะ I have no idea หรือต่อมาค่ะ I have no clue I have no clue หรือ no clue no clue ก็คือแบบไม่รู้เหมือนกันนะ นั่นเองค่ะคำต่อมาค่ะไว้ใช้กับเพื่อนคนสนิทคนในครอบครัวนะคะ มีคนมาถามเราแล้วเราไม่รู้อ่าเราก็อาจจะตอบไปว่า search me search me คือแบบเอ้าฉันไม่รู้เหมือนกันมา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 หาในนี้ <laughs> อย่างนั้นเหรอคือจริงๆก็คือแปลว่าฉันไม่รู้นั่นเองค่ะ search me อันต่อมาค่ะ beats me beats me หรือ that beats me that beats me ก็คือแบบฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะ หรือ you got me beat you got me beat นะคะ ก็คือแปลว่าฉันไม่รู้นั่นเองค่ะ สำนวนต่อมาค่ะ เป็นสำนวนที่ทางฝั่ง British English นะคะ เขาก็มักจะพูดกันค่ะว่า I don't have the foggiest idea I don't have the foggiest idea หรือบางครั้งเขาลบคำว่า idea ออกค่ะ เหลือแค่ I don't have the foggiest I don't have the foggiest หรือบางครั้งมันจะเหลือเป็น I haven't the foggiest I haven't the foggiest นะคะ แปลว่าฉันไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จริง ๆ นะคะ
I don't have the foggiest clue what's going on here. I don't have the foggiest clue what's going on here.
และอันสุดท้ายค่ะ อันนี้นะคะใช้กับคนสนิทจริง ๆ เท่านั้นนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราไปกวนตีนเขานะคะ นั่นก็คือ how should I know how should I know ฉันจะรู้ไหมก็คิดว่าฉันจะรู้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันเว้ย นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นคำและประโยคของการพูดว่า I don't know ค่ะ ทั้งแบบทางการและไม่เป็นทางการนะคะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ ฝากแชร์ ฝากไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ